เรียบร้อยตายนะครับ <laughs> ชึบเรียบร้อยนะยังไม่ทันได้ Star Burst Stream เลย มันแรงมากๆนะเอาได้นะ ตายอยู่ดีนะ เอาเอา เรียบร้อย เรียบร้อยตายชุบ มาดิเพื่อน อ้าวเรียบร้อย ต้องตายแล้วครับ เรียบร้อย มาเพื่อนได้หมดได้หมดทุกตัว เราบอกเลยว่าตัวอะไรก็ตายหมดโอ้โห บอกเลยว่าได้หมดทุกตัวนะครับ ไม่อยากโดนโกงใช่ไหมล่ะครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจซื้อขาย ไอ ดี RoV ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เพจจริงต้องมียอดไลค์มากกว่า เจ็ดสิบเค เป็นต้นไปนะ วิธีซื้อก็ง่ายๆ สี่ ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ หนึ่ง ก็หารูปที่เราต้องการนะ แล้วก็ส่งรูปไปให้แอดมินนะครับ แล้วก็โอนเงินนะ แล้วก็รอรับ ไอ ดี ได้เลยนะครับ สะดวกปลอดภัยใช้บริการที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ แล้วเจอกัน โอเค ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเหมาะสมนะ ในการ เอ่อ test เซต burst นั่นเองนะครับผม ก็คือพลังแฝงที่ผมขึ้นไว้นั่นแหละ แล้วก็เป็นเซตไอเทม ที่ใช้ในปัจจุบันนะ แต่ว่าเซตไอเทมไม่อยากให้ fix นะครับ ก็ ถ้าออกเป็นเซต burst ได้ก็ดีนะ แต่ว่าเซต burst ไม่น่าจะออกได้ทุกตานะ สวยจัดเลยเมื่อกี้ ถ้าเป็นไปได้ก็ออกก็ดีครับเซต burst สำหรับพลังแฝงตัวนี้เนาะ แต่ว่า รูปเกมมันไม่ค่อยน่าจะได้เล่นนะ สวยตายนะครับ อันนี้เราพลาดนะครับผม คือถ้าเราเอ่อ skill หนึ่งโดนเนี่ยน่าจะตายนะ เซ็งเลยนะครับเมื่อกี้ อ้าว เรียบร้อย แต่ก็ได้คืนมานะครับผม <laughs> เราพยายามทำให้มาลอดมันเสียโอกาสเสียเวลาเดินนะครับ ตายนะเนี่ย ตายตายตาย สวยครับผม เจอเชนซีซีแบบไม่ต้องเดินนะ อุ๊ย เราอ้อมดีกว่านะครับผมว่า <laughs> การเดินตัดแม่น้ำไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่นะ ก็เซตนี้นะครับ สำหรับคนที่หยิบแรมเพจมานะ แนะนำนะครับ ขึ้นกรงเล็บสักสี่ชิ้นก่อนนะ มันผมไม่ได้ออกให้มันเกินนะ คือก็เกินนั่นแหละ แต่ว่า ไม่ได้ลืมนะครับ ในคลิปที่แล้วมีคนบอกว่าผมออกคีเกินลืมหรือเปล่าครับพี่ คือไม่ได้ลืมนะ คือมันใช้แค่สามชิ้นนะครับ แต่ว่าออกชิ้นที่สี่มาในการช่วย เอ่อ เรื่องต้นเกมเนาะ พอของเราเยอะเราค่อยขายทิ้งนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ตอดไปเรื่อยๆครับ ถ่วงเวลาไปเรื่อยๆนะ โอเค พอนะครับ ก็พยายามอย่าไปโดนมาหลอดปาดทบ stat เรื่อยๆนะ มันเจ็บนะครับ มันจะเป็น true damage เนาะ จริงๆ ถ้าหลบปาดได้ก็เข้าก็ได้ครับ แต่ถ้าหลบไม่ได้ก็พยายามเลี่ยงการปะทะนะ เหมือนจะมีประเด็นนะ ใจเย็นก่อนนะเพื่อน ซาต้าตาย เห็นเราเหรอ เห็นนั่นแหละ เดินกลับเลยนะ แต่ก็ตายอยู่ดีนะครับ โอเค สลิมตาย เรียบร้อย โอเค พอเราได้สี่ชิ้นปุ๊บนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นเคปเซนติปกติเลยนะ หรือดาบคีของเรานั่นเองนะครับผม เห็นไหมคีแทบจะออกมาเกือบทุกดอกนะ ตอนนี้ก็คือค่าคีที่เขาอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับ ไม่น่าฆ่าได้นะ แต่ผมว่าต่อเจ็บได้อยู่ อ้าว ยังไม่ช็อกนี้ตายนะครับเนี่ย โอเคตายครับ ช็อกช้าไปนะ คือถ้าจะช็อกเนี่ยเลือดต้องเหลือครึ่งหลอดนะครับ เพราะว่าก่อนจะช็อกเนี่ย คือช็อกมันเป็นอมตะก็จริงนะ แต่ว่ามันจะมีช่วงเวลาเสี้ยววิให้เราตีอยู่นะครับ ก็เสี้ยววินั้นก็ทำให้ตายได้เหมือนกันนะ ถ้าเล่นมาหรอกเราก็ควรจะช็อกแบบว่าเหลือเลือดไว้สักนิดนึงก็ดีครับ เก๋ได้เคสเซนติแล้วนะ อันนี้ได้ป้อมบนนะเนี่ย สวย ตายนะครับอันเนี้ย เรียบร้อย ตายแบบเดิมเป๊ะมาหลอดนะครับ เมื่อกี้น่าจะไม่มีโอกาสได้กด ulti เลยนะ เจอฉี่เจอเรานะครับ เชนซีซีเข้าไปก็แห้งอยู่นะ ได้นะเพื่อน โอเค
Nope. Nope.
ไม่ใช่ละอันนี้ ต้องออกแล้วนะครับ skill ไม่โดนก็ออกเลยนะ เราค่อนข้างบางนะครับ สวย ไม่ตาย ก็เรื่อง set item เนี่ย จะพูดอีกครั้งนะครับว่าเราไม่จำเป็นต้อง fix นะ ว่าเราจะต้องออกตามผมนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นแนะนำเฉยๆนะ ก็ถ้าเกมเรานำเนี่ย เราพยายามตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องออกเซต burst เนาะ ไม่ว่าเราจะเจอคีล่า เจอเพน เจอแบบ mage แรงๆเนี่ย เราก็ออกเซต burst ได้ครับ ถ้าเรา ใจนิ่งพอนะ <laughs> ก็คือถ้าเราคิดว่าเราสามารถที่จะหลบ skill อะไรแบบนี้ได้นะ แล้วก็ปิดสกอร์เขาได้ก่อนเนี่ย เราก็ออกได้ครับ เพราะว่าเซตมันเนี่ยปิดสกอร์ได้เร็วมากๆจริงๆนะ ย้ำว่าเร็วมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น mage assassin carry เนี่ย แป๊บเดียวหายหมดนะครับ หมายถึงทีมเราเนี่ยหายหมด <laughs> โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ก็คือนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราต้องการจะ save ตัวเองจริงๆนะ ถ้าเป็นแข่งสำคัญสำคัญหรือว่าเป็นแบบดาวสำคัญสำคัญจริงๆ ก็ออกของกันก็ดีครับ เพราะว่า damage มันก็เพียงพอแล้วนะสำหรับ Rampage ในช่วง late game ถ้ามีคีย์สองชิ้นเนาะ เราไม่จำเป็นต้องออก damage จ๋าขนาดนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เพื่อนๆถนัดเลยนะ เพราะว่าความถนัดมันไม่เหมือนกันนะ แต่อันนี้ตัดบูดีกว่า ตอนแรกจะรอนะ แต่ว่าตัดดีกว่านะครับ แต่ผมชอบความเร็วในการตี creep มากเลยนะ เรียบร้อยตายนะครับ <laughs> ชึบเรียบร้อยนะ ยังไม่ทันได้ Starburst Stream เลย มันแรงมากๆนะ เอาได้นะ ตายอยู่ดีนะ เอาเอา เรียบร้อย หายหมดนะครับ บอกเลย ก็พักนี้นะผมจะไม่ค่อยได้ออก Aegis สักเท่าไหร่นะ ก็หลายๆคนก็อาจจะงงใช่ไหมว่าเฮ้ยมันไม่ดีแล้วเหรอครับพี่ มันยังดีอยู่นะสำหรับ Allain นะครับ ก็ออกได้นะ แต่ว่าพักนี้ผมต้องการเซตที่มันแบบว่าเร่ง damage ให้เร็วที่สุดนะ แล้วก็ปิดสกอร์ให้ได้ง่ายที่สุดนะ ก็เลยคิดว่าถ้า damage เราพอจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมี Aegis ก็ได้ครับ แต่ว่าเสี่ยงมากเลยนะ ไปไหนแล้วปะโธ่ตายอยู่ดีละเพื่อน ได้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 ตายตาย สวยครับ พอแล้วมั้ง รับให้รับให้เอ้ย ไม่ อย่างนี้ตายคู่ โอ้โห เรียบร้อย โยน โยนจัดเลยช็อตนี้ คือเราจริงๆ <laughs> ผมจะให้เออร์ลออกนะ แต่ก็น่าจะออกไม่ได้อยู่ดี เพราะเราล็อกขาไม่ไม่โดนอยู่แล้วนะครับ แต่ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะรอดได้อยู่นะ ถ้ามี skill หนึ่งอยู่เออร์ลอ แต่การป้อมได้อยู่ เฮ้ย สวย โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ บ๊ายบายสลิม เอ้า งงปะเพื่อนๆงงปะ <laughs> ซาต้าแอร์ไลน์เครื่องตกแบบงงๆนะครับ อันนี้ คือเมื่อกี้ช็อตอย่างสวยนะ แบบเดินโยกเข้ามาแบบบินแบบสวยมากนะ แล้วก็ถอยหลัง แล้วก็เครื่องตกนะครับ <laughs> เออ ตลกดี เนี่ย ถ้ารูปเกมเป็นประมาณนี้ คือเราเล่นง่ายนะครับ ถ้า คือเกมนำไม่นำเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่เพื่อนร่วมทีมนะ มันอยู่ที่เรานะครับ ว่าเราตัดสินใจยังไงเนาะ คือถ้ารูปเกมเป็นรูปเกมที่ Allain เนี่ย สามารถที่จะครองเกมได้ เดินอย่างอิสระได้ เราสามารถที่จะออกเซต burst ได้นะครับ แต่ถ้ารูปเกมเป็นรูปเกมที่เราต้องประคอง เราต้องอยู่ในป้อม เราต้องระวังตัว โอ้โห my god เคลียร์ใจหมดแล้วนะ ก็คือมันอยู่ในรูปเกมที่เราต้องประคองตัวแบบ ไม่ให้เราตายนะครับ ก็ออกของกันเถอะครับ จะได้ไม่เป็นภาระเพื่อนเนาะ เราควรจะออกของที่เราสามารถที่จะยืนได้นะ ประมาณนั้น <laughs> ไปโคตรแรงนะครับตอนนี้ เรายังไม่ต้องออก ไม่ต้องรีบขายคีนะ เก็บไว้ก่อนนะครับ ตีป้อมได้นะ เอาเอามั่วๆอย่างนี้ตายนะครับเนี่ย คือถ้าไฮยาเตะลำเราเต็มตัวกด skill สองนะ เอ้ย กด ulti นะครับ จำไว้เสมอนะ damage เราแรงมากนะครับ คือมันบางก็จริงนะ คือหลายๆคนเนี่ย คอมเมนต์ในคลิป อ่า คลิปที่ผมปล่อยเซต burst ไปใช่ไหมว่า damage สี่พันห้าร้อย ใช่ไหม ที่บอกว่ามันบางนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่า ต่อให้เราออก Aegis จริงๆอ่ะ มันก็ก็บางเหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันก็ยืนได้นานกว่าจริงๆแหละ แต่อันนี้มันแลกมากับว่าถ้าเราสามารถปิดสกอร์ได้ก่อนเนี่ย เราก็ชนะได้อยู่ดีนะครับ ประมาณนั้นเนาะ เรียบร้อยตาย ชุบ มาดิเพื่อน อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยวันเดอร์ถึงกับงงนะครับผม ผมก็งงครับ เรียบร้อย ฉี่ก็งงตามไปนะครับ ตอนนี้ เราว่าตัวปัญหาเราคือไฮยาเตะแล้วนะ ตอนนี้ ห้าหนึ่งนะ แต่เมื่อกี้นี่ผมค่อนข้างตกใจเหมือนกันนะ ที่เราละลายวันเดอร์ได้เร็วมากนะ แล้วก็เรายืนได้นานนะ คือจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อก่อนใช่ไหม ใช้คำว่าเมื่อก่อนเลยนะ ตั้งแต่ Allain เข้านะครับ คือผมเคยพูดไว้ว่า Allain เนี่ย ตัวมันเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ที่ออกเซต burst ได้เนี่ย เพราะว่าตัวมันมีเขาเรียกอะไร ความถึกจาก ulti นะ ถ้าเราสามารถใช้ความถึกจาก ulti ให้เป็นประโยชน์ได้เนี่ย มันก็สามารถที่จะยืน fight ได้นานนะ แต่เมื่อกี้เนี่ยผม ulti ใส่วันเดอร์เนาะ ซึ่งเขาเลือดเต็มนะครับ ทำให้เราได้เกาะมาค่อนข้างเยอะมากๆนะ และทีนี้เราก็จะยืน fight จากเกาะนั้นได้นะครับ และการที่เรายืน fight ได้ประมาณสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้เรา regen เลือดได้เนาะ สมมติเลือดเราน้อยมากนะ การ regen เลือดของเราก็จะเยอะมากเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่โดนตัดเลือดนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็จะทำให้เรา fight ได้นานขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันมีทั้งข้อดีข้อเสียครับทุกอย่างนะครับ ในเรื่องเซตไอเทมนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราประยุกต์ใช้มันเป็นไหม แล้วก็ใช้มันออกมาได้ดีแค่ไหนนะ โอ้ damage มันแบบ เวอร์มากนะ ต้องตายแล้วล่ะ เรียบร้อย มาเพื่อน ได้หมด ได้หมดทุกตัว เราบอกเลยว่าตัวอะไรก็ตายหมด โอ้โห บอกเลยว่าได้หมดทุกตัวนะครับ คือเมื่อกี้คีสองสีใส่มาลอดไม่ใช่ ทู damage นะ สามพันสองแล้วนะ พันหก พันหก คีเวทกับคีกายภาพนะ เรียบร้อยเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ น่าจะจบแล้วล่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า เอ่อ เราไม่จำเป็นต้องคิดว่ามันบางขนาดนั้นนะ เราแค่คิดว่า เอ่อ ตัวมันสามารถใช้ประโยชน์จาก ulti ได้ ถ้าเรา ถ้าเรามัวแต่กังวลอ่ะ เราจะไม่สามารถแสดงหรือดึงประสิทธิภาพของเซตไอเทมออกมาได้สุดเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คิดว่า ถ้าเกมไม่นำนะ เราไม่ควรออกเซต burst นะครับ เราควรจะออกตามสถานการณ์เหมือน offlane ตัวอื่นๆเนาะ เพราะว่าอย่างเล่นเราเล่นฟลอเรนติโนเนี่ย เรายังเปลี่ยนไอเทมเลยนะ Allain ก็เช่นกันนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ฝากไว้ให้คิดแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ก็ใครมีข้อแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย